สวัสดีครับ ผมภูชนะนะครับ วันนี้เรามาพบเกษตรกรชาวสวนนะครับปลูกยางพารานะครับ วันนี้เราจะไป ฉีดพ่นนะครับ ยางพาราที่มีปัญหาครับ อยู่ที่บ้านดงบังนะครับ
ตำบลกุดบง
ตำบลกุดบง
อำเภอโพนพิสัย
อำเภอโพนพิสัยคุณพ่อชื่ออะไรครับพ่อ
ชื่ออุทัยทองคำ
คุณพ่ออุทัยทองคำเนาะคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อมารุพงศ์ครับจากสมศรี
ออกมารุพงษ์ดังศรีไม่เหมือนเกษตรกรเนาะนะครับ แต่เราก็วันนี้เราจะพิสูจน์ สวนยางของคุณพ่อ ผมจะแนะนำวิธีการผสมนะครับ เราเตรียมถังนะครับ ขนาด 20 ลิตรนะพ่อเนาะขนาด 20 ลิตรเนี่ยนะครับ เราจะใช้ตัวเวอร์แพนนะครับ ตัวใช้เวอร์แพนตัวนี้นะครับซองนี้เล็กๆนี่แหละครับนะครับ เราจะไปฉีดยางพารา ทีนี้ถ้าต้นไม้ใหญ่เนี่ยเราจะใช้ประมาณปริมาณประมาณ 2 ช้อน 2 ช้อนนี่แหละครับ2 ช้อนเล็กๆนี้ นะครับ กับน้ำประมาณ 20 ลิตรเพื่อไปฉีดพ่นเนาะ คุณพ่อดูวิธีผสมไว้นะครับ เวลานั้นจะได้ผสมครับ นะครับปากเล็ก เราต้องใช้แบบเพียงๆเลยนะครับ นะครับ ไม่ต้องแบบตักแบบปูนนะครับ ตักแบบเพียงเลยนะครับต่อไปทีนี้ถังเนี้ย นะครับ ต้องเป็นถังที่ปลอดเคมีนะครับ ถ้าเคยใช้กับยาฆ่าแมลง เคยใช้กับสารเคมีนะครับ ก็ต้องล้างให้สะอาดด้วยซันไลต์หรืออะไรก็ได้นะครับ ให้มันมีหมดกลิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นของเรานี่คือ สารชีวภาพนะครับ เราใส่เข้าไปครับ1 ช้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำ นะครับ2 ช้อนนะครับ ใน1ช้อนเนี่ยนะครับ ใน2 ช้อนถ้าเป็นพืชใหญ่จะเป็น2 ช้อนนะครับ ใช้ได้กับน้ำประมาณ20 ลิตรนะครับ ในถุงเนี้ยจะตักได้ประมาณ100 ช้อนนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้กับพืชเล็กพืชใหญ่ ถ้าพืชเล็กก็จะได้ 2,000 ลิตร แต่ถ้าพืชใหญ่ก็ได้ว่า 1,000 ลิตรนะครับนี่คือสารเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ตัวคู่หูกัน นะครับ ปกติจะเป็นซองแบบนี้นะครับ เราต้องมาทำละลายก่อนกับน้ำ1 ลิตรนะครับ เพื่อที่จะผสมลงไปนะครับ ให้ใช้ให้ทำงานคู่กัน เราเรียกว่าสองตัวนี้ เราเรียกว่าคู่หูมหัศจรรย์นะครับ แม่ยืมช้อนแกงได้ไหม ครับ จะยืมช้อนแกงแล้วเราไม่มีฝาตวงเนาะเพราะเราเป็นแบบซองแล้วเรามาผสมใส่น้ำ1 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้คู่กันไปนะพ่อเนาะ พ่อครับยาง ซุปเปอร์นี่กิโลเท่าไหร่ครับพ่อ
20
โลละ20
20 บาท
ครับ
18 บาท
เอาทั้งเอาพ่อไปขายใน20แม่ไปขายใน18เดี๋ยวเมื่อรังให้พ่อไปขายใช่ไหมราคาดี
ยาเนี่ย
บอมันยังไม่ได้ขาย4 เดือนแล้วเด้
ที่
จ้าโอเค
เพราะว่าในที่ติดโควิด
ลูกน้องมันขันบ่ฉีด
ตีว่าได้ไปฉีดครับ
เขาว่ามันราคาถือเขาไปหาเงินอย่างอื่น
นะครับ
เขาเลยบ่ได้ขาย
นะครับ ตัวไคโตซานนี้นะครับสำหรับยางพารานะครับ ผมก็จะใช้อยู่ประมาณ2 ถึง 3 ช้อนนะครับ
หัวเชื่อม
สามซ้อน
ครับ ทีนี้พอเราทำละลายปั๊บนะครับ สีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
บานน้ำ
ทำละลายนะครับ เหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ ให้เก็บไว้หรือเหมือนที่คุณบุญรักษ์ทำเนี่ยครับ ก็คือติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้เด็กดูนะครับ เดี๋ยวเด็กเอาไปนั่นนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในที่ไม่โดนแดดนะครับ
บ่ได้เขย่าบ่ค่ะ เทเลย
เดี๋ยวมันจะละลายตัวของมันเอง
มันสิละลายออก
เดี๋ยวเอาน้ำใส่
เหนียวปานน้ำ
ครับ เดี๋ยวนี้เราเอาน้ำเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำต่อที่สวนของคุณพ่ออุทัยนะครับ ติดฝัง
เติมน้ำก่อน อันนี้ 20 เนาะครับ
20
ครับ เดี๋ยวเราไปเจอที่สวน
เบิ่งตัวเลขหัน